สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาแก้ตอกให้น้าเพิ่นครับผม เป็นงานแก้ตอกนะครับตอกเพิ่นสั่งไปแล้วมันใบมันแตกนะครับตัวนี้ใบแตกงานใบแตกก็สิมาแก้กันนะบ่ค่อยได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนแล้วนะครับเพราะว่า มือกล้องบ่ค่อยว่าง นะบ่าวอีสานก็บ่ค่อยถนัดถ่ายผู้เดียวปานใดนะก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะเพิ่นก็ขอมาหลายนะว่าเข้าตอกให้เบิ่งแหน่นะขอมาตั้งแต่มกราพู้นล่ะแต่ว่าผมก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปตัวนี้เพราะว่ามัน มันต้องถ่ายทำโดนน่ะนะผมก็เลยต้องเอ้ามีมื้อนี้มีเวลาถ่ายก็เลย จัดไปครับผมบ่ยากสำหรับบ่าวอีสานนะครับตัวนี้ก็สิเป็นรอบแรก นับรอบแรกค่อนข้างที่จะเสียหายหลายนะเพราะว่า ไอ้มันกระแทกกับแกนนะมันกระแทกกับแกนของผมว่าสิแนมเห็นเนาะเอาสีกัน นะมันกระแทกกับแกนตัวนี้นะครับมันก็เลยสิเฮ็ดให้รอบในเวลาแตกแตกหลายนะครับแล้วก็ยามผมรื้อนะผมสิรื้อออกเบิดเลย นะครับสิรื้อออกเบิดทุกรอบเลยนะครับที่ผมบ่ได้จงไว้นะครับมาเช็คเช็คเบิ่งทุกรอบก็คือรอบในแตกหลายก็คือต้องมาแก้ครับผม ตัวนี้ก็ รอบในเสียหายประมาณสิบกว่าเซนครับก็สิมาเช็คยอดใส่ ให้ใหม่ให้พอดีนะครับเนาะ ส่วนรอบนอกก็บ่ปานใด ถ้าคลิปนี้ก็สิยาวเนี่ยเด้อเด้อเพราะว่าเว้าไปพร้อมอธิบายไปพร้อมก็สิต่างมาคุยกับ เอฟ ซี นั่นล่ะครับ คิดฮอดบ่ได้ พ้อกันโดนนะครับตัวนี้ก็สิเป็นการเข้า <coughs> ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่ค่อยได้ออกหมายครับผมผู้ใดออกหมายก็มันหมานเด้อครับเด้อ งานของอ้ายเพิ่น งานของอ้ายเพิ่นเป็นงานยี่สิบสองใบนะตอนที่ผมเฮ็ดเป็นปีที่แล้วบ่เพิ่น ลิ
ช่วงต้นปี ประมาณต้นปี
ประมาณเท่าไหร่ ต้นปีประมาณต้นปีนะครับงาน
ประมาณนี้แหละ
เพิ่นแตกหลาย นะเพิ่นก็เลยส่งซ่อมบ่ฮู้ว่าเสียงในโทรศัพท์ได้ยินบ่เนาะ ก็ตัวนี้ได้มาก็สิเป็น เฮ็ดเป็นงานยี่สิบห้าใบให้เพิ่นนะครับเพราะว่าตอนมาน่ะเป็นงานยี่สิบสองใบ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดกลับให้เพิ่นเป็นงานยี่สิบห้าใบก็คือเพิ่มขึ้นไปให้อีกสามใบนะเพราะว่าจากที่ผมไปเทสมานะครับงานยี่สิบห้าใบค่อนข้างที่ว่ามันสั่นง่ายนะครับ มันสั่นง่ายแล้วรู้สึกว่าหนูมันเข้าเนียนตั้งแต่ตอนที่มีคลิปมีหยังให้เบิ่งอะนะครับ ก็เลยปรับขึ้นมาให้เพิ่มอีกเพื่อให้อ้ายเพิ่นเอาไปสั่นง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ในการเข้าก็ บ่ยากนะครับบ่ยาก แต่ว่าคนที่ทักมาถามก็สิว่าเอาอีกแล้วบ่กันนี้มึงบอกว่าบ่ยากอีกแล้วแต่ว่ากูเข้ายามใดกูได้กลับมาซื้อกับมึงใหม่คือเก่านะเพิ่นสิว่า นะบ่าวอีสานลืมบอกบ่เบิดนะครับมันบ่ยากสำหรับคนที่เฮ็ดดู๋ๆนะครับแต่คันคนเฮ็ด เฮ็ดแบบว่าคู่หนึ่งสองคู่เนี่ยบอกเลยว่ายากนะเพราะว่าเราบ่ทันได้ชิน นะแต่ว่าผมเฮ็ดดู๋แล้วผมก็เลยว่ามันบ่ยากนะ ส่งมาได้เลยนะคันตอบนะนะว่าเอาไปสั่นแล้วมัน มีปัญหา ตัวนี้ให้อ้ายแล้วอ้ายแล้วยังหวัดใดก็ฮึ
นครปฐม
นครปฐมอยู่บางเลน นะตัวนี้มันก็ ขออนุญาตเพิ่นเฮ็ดคลิปแล้วกัน ไอ้ตัว ตัวที่ว่าปลายมันทอนะครับบ่าวอีสานก็คือใส่ไม้บรรทัดนะครับในการเคาะ นะครับเราบ่ได้ว่าจักออกมาแล้วตอกมันสิตรงกันทุกเส้นนะครับเราจักออกมาบ่แม่นนะครับการที่จะให้มันทอกันก็คือว่าเอาไม้บรรทัดหรือหยังก็ได้ไปแปะ นะครับเคาะคันมันบ่ตรงเราก็ ดันขึ้นให้มันทอกันเบิดทุกเส้นนะครับตัวนี้สิข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันสิเช็คนะครับผมสิเคาะนี่คือผมบ่เคาะแห้งไอ้บ่เคาะคอยนะคือเคาะแห้งเลยนะเพราะว่าหยังคันมันแตกให้มันแตกตั้งแต่อยู่น้ำผมเลยผมก็จังสิได้ถอนแล้วก็จังเปลี่ยนใบใหม่ให้นะครับบ่ให้มันไปแตกหัวหน้านะครับก็คือเคาะ คันสิแตกก็ให้มันแตกตั้งแต่ตอนนี้นะครับแต่ว่าตั้งแต่เฮ็ดมาก็บ่แตกจักเทื่อนะครับ เคาะแล้วเราก็มาเช็ค เช็คแล้วก็ฟังเสียงมึงว่ามันได้บ่คันบ่ได้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรอบแต่ละรอบมันบ่ได้ก็ บ่ยาก บ่ได้ก็แค่เปลี่ยน นะแต่ว่าเราต้องจำรอบ จำรอบเอาว่ารอบใดที่มันบ่ได้นะครับ โดนนะครับคู่หนึ่งเกือบ สามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งพู้นล่ะ ถ้าก็เช็คเบิ่ง เส้นใดมันบ่ได้ คลิปนี้ก็สิยาวแหน่เด้อครับเด้อ เฮ็ดในการเฮ็ดคลิป ซ่อมตอก ผู้ใดที่ เคยเฮ็ดแล้วหรือว่า ว่ามันยาวมันยืดเยื้อก็ ผ่านไปได้ครับผมบ่มีปัญหา นี่ก็สิเฮ็ด เอามา เฮ็ดให้น้าๆเบิ่งบัดเทื่อมีผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดในฤดูนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็แฮ่งแต่ฝนตก ฝนตกทุกมื้อเลยครับบ่ได้ออกหมายน้าก็มีน้าเพิ่นชวนไปอยู่นะครับแถวนครนายก แต่ว่ามันก็ ถูกช่วงฝนก็เลยบ่เป็นตาไป นะตัวนี้ผมสิเคาะเลยนะเคาะกระแทกให้มันแห้งๆเลยนะคันแตกก็ให้มันแตกแต่ตอนนี้ แต่ตั้งแต่เคาะมาก็บ่แตก นะหัวมันก็สิได้ตรง บ่ต้องฟ้าวนะครับในการเฮ็ดบ่ฟ้าวเฮ็ดคัดไป คัดจนว่าได้ดีพุ่นล่ะจนแบบว่าคันน้าๆเพิ่นบอกว่าเทศให้ผมแหน่ก็คันมีหมายเทศก็มั่นใจว่าเอาออกไปเทศได้เลยนะครับบ่ต้อง เฮ็ดอิหยังนะครับก็คือเรามั่นใจในงานของเราแล้ว อยากว่ามันที่ได้แล้วนะครับ เช็คเบิ่งทุกรอบ อาจจะช้าแหน่นะครับแต่ละคู่ที่ส่งซ่อมนะครับว่า บ่าวอีสานไปเฮ็ดอิหยังอยู่คือดนนะครับ ตัวนี้ก็เราก็เลิกงานซ้ำเด้ตัวนี้ก็ได้ ในการพันเนาะก็ พันก็ไล่ ไล่ช่องไฟให้มันดีๆครับผมอย่าให้มันขัดกัน ขยับเข้าไปให้เบิ่งบ่ได้ไอ้โต๊ะมันขวางอยู่ <laughs> แค่ที่พันตัวนี้ก็ถือว่าจัดจัดให้มันตรงกันกับพ่อแล้วครับบ่ได้มีอิหยังมากมายเลย พัน บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแบบนี้ให้เบิ่งโดนนะครับบ่ได้บ่ค่อยได้เฮ็ดเลย นี่ก็เป็นโอกาสดีก็เลยมาเฮ็ดให้น้าๆได้เบิ่งพร้อมแล้วว่า บ่าวอีสานเขาแนวใดนะเราก็ตัดมันก็สิทอกันทอทั้งหัวทั้งหาง หัวทอหางทอพอ ลมเปิดพัดลมนะ นี่ครับตัวนี้ที่น้าๆเพิ่นถามมาว่าบ่าวอีสานคือบ่ใส่กาวร้อนนะให้มันอยู่ก็คือแบบว่าคันงานแก้คันเราใส่กาวร้อนแล้วมันสิ มันสิแกะยากนะครับลางเทื่อมันแกะบ่ได้เลยนะเพราะว่าแกะออกมาแล้วมันก็สิฉีกนะครับก็เลยใส่เป็นการ มัดดีกว่านะเพราะว่าบางเทื่อน้าเพิ่นส่งซ่อมมาก็จั่งซี้แล้วมันก็แกะง่าย โอเคตัวนี้ก็เป็นรอบแรกนะครับรอบแรกก็แล้วๆนะครับเดี๋ยวเรามา เข้ารอบสอง รอบสองนี่ก็แตกว่ามันสามใบบ่ อ้ายเพิ่นก็ดีนะครับอ้ายเพิ่นไอ้ ไอ้หยอดกาวร้อนเนาะพร้อม เพิ่นหยอดกาวร้อนก็ถือว่าเป็นการแก้ไข ไอ้เหตุเฉพาะหน้าถือว่าดีนะครับเพราะว่าใบมันแตกกันบ่าวอีสานก็สิแนะนำเอากาวร้อนหยอดก็ได้นะครับแต่ว่าในการหยอดก็ระวังนิดนึงคันเราหยอดลงไปลึกเลยแล้วมันสิมันสิไปติดกันกับตัวข้างใน นะมันสิไปติดกันกับตัวข้างในก็พยายามหยอดพีออกมาทีละเส้นแล้วก็หยอดนะครับ นะ งานตัวนี้น่าจะได้บ่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าใบนะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน ตัวนี้ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าใบเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่เส้นตอกนะคันเส้นตอกใหญ่แฮงเฮ็ดได้น้อยนะครับ คันเส้นตอกน้อยมันก็สิเข้าได้หลาย เคาะเคาะทุกรอบนะครับเช็ค เช็คเบิ่งว่าคันมันแตกอะให้มันแตกตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ทอกันเป๊ะ แล้วก็มาเช็คเบิ่งว่า มันทีพอบ่นะครับ สิกำเบิ่งนะครับคันคันอยากว่าคันว่าอยากให้มันทีเฮาก็กำลงเฮาก็มัดต่ำๆมันก็สิบ่ทีแฮงคันเฮาอยากให้ทีแฮงเฮาก็มัดขึ้นสูงๆครับผมแต่คันสูงหลายมันก็บ่ดังนะครับสูงหลายมันก็เสียงมันบ่ได้เพราะว่าตอกแต่ละรอบที่เฮาคัดมาน่ะเฮาต้องเบิ่งว่าแอวตอกมันอยู่ไสเนาะ ของผมก็จับมาประมาณนี้ จับแล้วก็วัดเบิ่ง บ่ทันได้พันอยู่บัด ในการพันนะเฮาพันพันไปเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วเฮาก็เช็คนะว่ามันมีเส้นใดมันขี่กันบ่ถ้ามันขี่เฮาก็ฟ้าวปรับนะเพราะว่าคันพันพันไปสุดเลยนะเฮามันสิปรับบ่ได้นะมันสิยามเฮามา ปรับให้เส้นเส้นมันตรงกันมันก็สิยากนะเฮาก็ ปรับไปพันไปปรับไปจัดช่องไฟให้มันดีๆนะครับ คลิปนี้ก็บ่ต้องฟ้าวนะครับบ่ต้องฟ้าว คลิปนี้น่าสิยาวล่ะ ส่วนสิเฮ็ดแล้วคู่หนึ่งนี่ยาวเลยล่ะ ลงได้บ่บุบาดนี้ อ่ะก็เบิ่งแล้วเราก็มาเช็ดครับผม เห็นบ่มันก็สิถี่เลยอิหยัง อิหยัง
วันที่สิบสาม
บ่เห็นอยู่ก็เห็นแล้วปลานิลตัวใหญ่
ปลานิล ป๊า ดตัวบักใหญ่
<laughs> นี่นะเราก็เช็คทียิบนะคันอยากได้คันอยากได้ที่ก็นี้เราก็มัดขึ้นไปแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งแอวตอกเขานำนะครับเวลาเช็ค นะว่าแอวตอกเขาอยู่ประมาณใดเราก็มัดแฮงอยากได้ที่ก็มัดขึ้นสูงคำว่าอยากได้ที่ก็มัดลงต่ำ นะครับคันมัดขึ้นสูงแฮงที่นะครับแต่คันสูงแฮงบ่ได้นะบัดนี้ สูงเกินก็บ่ได้ก็ต้องมัดให้มันพอดี แต่ละรอบนะ นะเปิดพัดลมแล้วจุดไฟ คลิปนี้ว่าสิเฮ็ดบ่ให้เกิน
จักนาที
สิบนาทีว่าสิบ่ให้เกินว่ามันเกินแล้วบ่
สี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
เท่าใดก็
สิบสิบเอ็ดนาที
บ่ บอกแป๊บเดียวนี่นี่
แป๊บเดียว
นี่แหละคันคันในเว้ามันเว้าโดนโพด เฮ็ดแฮงแม่นแท้เฮ็ดไปเว้าไปแฮงโดน ตัวนี้รอบสุดท้ายอ้ายเพิ่นบอกว่าไอ้ขอตัวที่หยอดกาวฮ้อนไว้นี่เด้อครับเด้อว่าซั่นก็ ก็เหลืออยู่นะครับตัวนี้ <laughs> นี่ตัวนี้เส้นนี้มันแตก แตกก็คือเอาทิ้งเลย
บ้านอิหยังก็คือบ้านโคกสร้างว่าติ
แม่นอยู่ปทุมราช อันนี้ตัวใหญ่ดี
โคตรใหญ่เลยเที่ยวแรกเขาเห็นปากแล้วเว้ยตัวเจ้าเทศเขานึกว่าปลาบึกเอาขึ้นมาปลานิลว่าซั่นอ้าปากคูอยู่ ใหญ่เกิน
ปลานิลตัวใหญ่
ว่ามันตัวละสองโลกว่าถึงเกือบสามโล
ช่วงนี้ช่วงนี้ก็บ้าลงหนองนะไปหา กับข้าวให้พ่อเฒ่า ไปหาว่านแหมาไว้จะกินครับ กินแต่ไก่แต่หมูหลายก็หากินปลานำแหน่ อ่าตัวนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับตัวนี้น่าสิได้ยี่สิบสี่ใบนะครับ ถ้านาน่าอยากรู้อิหยังนะในการสั่นตอกก็สามารถทักมาได้นะครับคันมีเวลาเฮ็ดคลิปก็สิเฮ็ดคลิปออกมาคืออย่างมื้อนี้น้าเพิ่นทักมาถามว่าคันหนูเข้าใกล้ๆแล้วต้องเฮ็ดแนวใดเฮ็ดจั่งใดให้หนูเข้านะครับก็แนะนำไปแล้วในแชทนะครับเดี๋ยวสิมา แนะนำอีกเทื่อนึงเป็นคลิปเดี๋ยวแยกเป็นอีกคลิปนึงก็ได้เพราะว่ามันสิยาว อ่า เราก็สั่นเบิ่ง กำแล้วก็เช็คเบิ่งตั้งแต่ประมาณนี้นะคันเสียงมันบ่ม่วนนี่มันสิฟ้องเราตั้งแต่ตั้งแต่บ่ทันได้มัดแล้วนะครับ เนี่ย คันเสียงมันบ่ม่วนมันสิฟ้องเราตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ คันมันม่วนมันก็สิม่วนตั้งแต่เรากำไว้พีเลย โอ้คันแม่นเฮ็ดคู่หนึ่งเต็มเต็มเฮ็ดคลิปคู่หนึ่งเต็มเต็มนี่สิ ยาวเติบอยู่เนาะ ลงจั่งใดล่ะอินเทอร์เน็ตก็แฮ่งแต่ช้าอยู่
ส่งรูปตัวปลานิลไปให้พ่อเบิ่งโทรกลับมาแล้ว
ว่า
คือสิอยากไปอยู่
แต่ว่าว่าเขาว่าปลาห่างวะ
น้องใหญ่แรง
หนองใหญ่ ปลาตัวใหญ่แต่ว่าปลาห่างแหม
ฮัลโหลแม่ ฮัลโหล แม่ ว่า ว่าจั่งใด
ในการไอ้รอบสุดท้ายนะครับมันสิมีใบหุบเข้าคันตัวใดใบหุบเข้าเราก็เช็คนะครับรีดรีดให้มันบ่หุบเข้านะครับนี่วิธีการรีดก็คือยังรีดตอกติวเลยนะครับก็คือรีดออกทีละเส้นนะครับ
เอาส่งส่งให้พ่อเบิ่ง ไอ้ตัวตัวเทศไว้ ประมาณตัวละสองสามโล
คันมันออกแห้งเราก็รีดกลับนะครับ พยายามรีดให้มันตรงๆกันแล้วเราก็เบิ่งช่องไฟดีๆคันช่องไฟบ่ได้เราก็ฟ้าวจัดนะครับจัดให้มันตรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับมาไอ้น้องอัด
รอบนี้บ่ต้องฟ้าวนะครับค่อยๆจัดไป เบิ่งให้ช่องไฟมันตรงๆกัน รอบนี้ก็สิเจ็บเล็บแหน่จักหน่อย มันตรงๆกันนะครับ อืม อ่าสั่นหาทางที่มันถี่ๆที่เรามักถี่ๆเลยนะครับ แล้วก็พัน โอ้ เกือบยี่สิบนาทีพุ่นเดะนี่เพราะว่าข้างเดียวก็ได้ โอเค เราก็มาสั่นหาทางที่มันถี่ๆนะมันสิมีอยู่ อ่าหมุนหาครับหมุนหาแบบ นี่คือจั่งตัวนี้ทางนี้มันถี่สุดเราก็เอาเมจิกติ๊กไว้ เมจิกเขาอยู่ไสล่ะ เอาไปเขียนชื่อลูกค้าแต่โยนเมจิกให้เขาแหน่ โอ้บ่ต้องก็ได้ เส้นเก่าเลย เส้นเก่าที่แก้ออกเลยเอา โอเคครับผม เด็ก พยายามเฮ็ดเร็วๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันสิยาวเกินนะครับอะไรข้างนึงเดี๋ยวอีกข้างนึงก็ยังมาว่ากันเนาะครับเนาะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวสอบต่อให้อ้ายเพิ่นก่อน นะเดี๋ยวมันสิช้าโพดโอเคครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะเป็นงานซ่อมส่งซ่อมให้อ้ายแล้วเนาะตัวนี้ก็เป็นงานยี่สิบสี่ใบนะค่าซ่อมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ขอบคุณอ้ายชายเพิ่นนะเอามาฟังเสียงกันเบิ่งตัวนี้เพิ่มให้อ้ายเพิ่นเป็น เป็นงานยี่สิบสี่ใบนะครับ กียิบนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับผม เคาะได้นะครับเคาะ แล้วก็รั่วบึ้งนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อ่าในการเคาะในการสั่นนะของผมก็สิเก่งช่วงนี้เนี่ยมึงก็ยังโบเก่งนะครับแต่ว่าเก่ง นะครับเล่นคอเสียงมันจะสิมวนนะครับนี่ เนี่ยมึงก็ยังบอกว่าวิสานมันคือสั่นง่ายแท้บัดกูสั่งหรือกูไปสั่นแล้วมันก็เป็นคือมึงเฮ็ดนะครับเก่งนะครับเก่งเนี่ยมึงก็ยังมันง่ายนะแต่ว่า ส่วนสีได้ก็โดนเติบนะครับฝึกอยู่โดนเติบ โอเคครับผม โมโหว่า เสียงลมสิเขาเนาะเสียงพัดลมเขาบ่เปิดพัดลมความ ก็เช็คนะครับวิธีการเช็คผมก็สิเคาะเบิ้งนะครับเคาะเบิ้งแล้วก็ลองจี้เบิ้งนะครับจังหวะหนูเข้ามาเขาจี้เบิ้งนี่หนูหนูละเอียดบ่หนูเวลาหนูมันเข้ามันสิเข้าตื่นบ่ตื่นนะครับ เคาะเบิ้งเคาะปึ๊บหนูได้ยินบ่เพราะหนูได้ยินหนูแล่นเข้ามานะเขาจี้จี้นี่หนูสิเข้าบ่นะครับบางเทื่อบางเทื่อผมเคาะน่ะม่วนแต่ว่าพอมาจี้แล้วมันบ่ได้นะครับก็ต้องเฮ็ดใหม่ นะบ่ต้องฟ้าวก็คือต้องเคาะได้แล้วก็จี้ได้เพราะว่าจังหวะจี้นี่ หนูมันสิเข้าสุดแล้วนะเขาสิจี้จังซี่นะครับนี่จี้จังซี่ผ่านบ่นอเสียงแบบนี้เสียงจังซี่มันผ่านบ่นอนะครับคันผ่านก็โอเคตัวนี้ก็บ่มีการวัดค่ามาตรฐานหยังก็คือเอาจากประสบการณ์ที่เจ้าของไปสั่นมาว่าจังหวะหนูที่มันเข้าแล้วก็คือเขาจี้อย่างเดียวนะเพราะว่าผมสิจี้อย่างเดียวนะเวลาหนูเข้าสุดท้ายก็คือต้องมาจบอยู่ท่านี่ นะให้หนูมันแล่นเข้ามาโอเคครับผม ค่าซ่อมร้อยห้าสิบบาทก็ขอบคุณอ้ายชายทั้งนครปฐมหลายๆแล้วเด้อไปขอบคุณหลายๆครับ